สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบมาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุป 8 เซียนดังนะคะ ที่ FC รอคอยเนาะ แล้วก็จะบวกเลขธูปด้วยเด้อค่ะ อ่ะ รอติดตามชมไปด้วยกัน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ 8 เซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ แล้วก็ FC ที่คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจเนาะค่ะ ยังบ่หายค่ะ ยังบ่หายเป็นไข้เป็นหวัดเนาะ เสียงนี่สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงบ่ม่วนบ่เพราะ <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง มี FC คอมเมนต์เข้ามาหายไวๆ เด้อ ฉันกราบขอบบุญขอบคุณค่ะ เอาเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลา จะถูกใจ FC ไหม จะเข้าจะปังหรือเปล่า อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อ รอเบิ่งเลขธูปไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของลุงส่งที่ FC รอคอย เพราะว่า FC คอมเมนต์เข้ามาบอกขอลุงส่งน้อย เพิ่นว่าเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องลงบ่ทันเนาะ เพราะว่ามาดามก็บ่สบายแฮง ยังปวดหัวอยู่ เอาเว้าความเจ็บป่วยสู่กันฟังไปนำเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ขอให้ปังๆ โชคๆ หมานๆ เนาะ ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ FC คอมเมนต์เข้ามาขอของลุงส่งหน่อยว่าซั่น ขอมาจัดเลยเนาะค่ะ เอาไปพร้อมกันนี่ละพ่อแม่พี่น้อง 8 เซียนดังเนาะ เพราะว่าของลุงส่งเข้าไปเต็มๆ ตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างกอดคอกันมาเนาะ แต่ไม่ได้จับคู่ให้ จับคู่ให้ 79 ออก 69 เนาะค่ะ เฉียดมากๆ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาติดตามชมว่าลุงส่งจะให้ตัวไหน ถ้าใครเป็นแฟนคลับรอแคปหน้าจอ โอ้ย ขอโทษขออภัย ลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 82 84 83 38 นะคะ 38 90 96 98 ตัวกันด้วยเด้อค่ะ ตัวกัน 30 03 06 3 ตัว 3 หาง 890 8 890 284 298เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 82 84 90 98 3ตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะลุงส่งมาเน้นมาทุกหางนะ3ตัวเนาะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ ยังไงก็กราบขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของใคร ต่อไปเป็นของอปอยเปตนะคะ ของอปอยเปต เข้าไปที่9ตัวรูดเนาะจับคู่ให้เฉียดมากเหมือนกัน ให้79ออก ให้7997ออก6996เนาะ วันนี้มาจับตามอง วันนี้มาจับตามองว่าของอปอยเปตจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเนาะค่ะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอปอยเปตให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้3กับ5 2ตัว6หาง2ตัว2ตัว4หางพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย03 52 34 57 3ตัว5หาง303 352 503 557แล้วก็552นะคะ4ตัว5หาง3457 3451 3452 4571 4572เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณอปอยเปตด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าของอปอยเปตใกล้เคียงเด้อ95 96ออกเนาะงวดนี้มาแน่นอนเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะต่อไปเป็นของใคร เป็นของปู่โคราชนะคะ ของปู่โคราชให้มาวันนี้ ของปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 2 กับ 3 2 ตัว 6 หาง 2 ตัว 8 หางเลยพี่น้อง 26 27 28 29 36 37 38 39 ตัวเน้นตัวเจาะรูดที่ 2 เน้นที่ 2 นะคะ 26 27 28 29เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ เอาเสียงหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย เสียงหมดแล้ว อ่ะต่อไปเป็นของค่ายเป็นของอยอดบุรีรัมย์เนาะ <coughs> ของอยอดบุรีรัมย์ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปให้แล้วสำหรับ FC เรียกร้องเข้ามาเนาะ ของอยอดบุรีรัมย์ก็กอดคอกันมาเด้อค่ะ 6 กับ 9 กอดคอกันมา แล้วก็ 99 ไปเข้าทางอุบลเนาะ ทางยโสธรเอาวันนี้ว่าจะไปทางไหน จับทางให้ถือพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเหมือนล่อเบิงเลขถูกนำมาดามเด้อ เพราะว่ามาดามลงให้แล้ว 7 เซียนดังลงไปแล้วเนาะ แต่ว่า 8 เซียนดังจะมีเลขทูบอีกนะ รอติดตามชม ของอยอดบุรีรัมย์ให้มาวันนี้เนาะ รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 0 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 2 ตัว 6 2 ตัว 5 หางค่ะ 0440 กลับให้แล้วเนาะ 05 95 แล้วก็ 66 3 ตัว 4 หาง 604 605 640 095 นะคะ 4 ตัว 3 หาง 6604 4605 6640 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์ตัวเน้นตัวเจาะ 0405 3 ตัวเน้น 2 หาง 604 605 นะคะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนท่าบ่อเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณอยอดบุรีรัมย์นะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ ของเซียนท่าบ่อก็เข้าไปแต่9นะคะ จับคู่ให้เฉียดมากเหมือนกันให้97ออก96เนาะ เอาวันนี้เรามาติดตามชม เซียนท่าบ่อให้มาแยก เบิ้ลเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้เบิ้ลมานำงวดนี้เนาะเซียนท่าบ่อให้มาเด่น9กับ6 2ตัว2หางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นกลับให้แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ แค่2หางนะ9889 6446เบิ้ลก็จะเป็น8844 9966นะคะ เอาเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนท่าบ่อเนาะยังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณเซียนท่าบ่อเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของหลวงพี่แขก อ้าวสำหรับ FC ที่ว่างหน่อยเนาะ ผู้ใดเป็น FC ของไผแน่อยู่แถวใดเอาคอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่า FC อยู่ทั่วประเทศเนาะของมาดามโอ้ยดีใจดีใจบ่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางแค แล้วก็บางบ่อแล้วก็สมุทรปราการ พัทยาชลบุรีเชียงใหม่เชียงรายเนาะโอ้ยหลายพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณ แต่ว่าทางเงินไต่บ่ทันได้ยินมาเด้อสุราษฎร์ธานี ภูเก็ตยังบ่ทันได้ยินมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคันมีก็คอมเมนต์มาเด้อคือฮอดคือฮอดคือฮอดพ่อแม่พี่น้องคือกันสู่คู่สู่คนอยู่ภาคใดๆก็เป็น พี่เป็นน้องกันเนาะค่ะ ของหลวงพี่แขกเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกแถวโคราชวังน้อยไปนี่เนาะ สระบุรีปาดเอาจัดไปพ่อแม่พี่น้อง ของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้ รูด9กับ2 2ตัว6หาง25 52 52 09 59โอ้ไปตรงกับเลขธูปมาดามเนี่ยนี่59นี่ เลขธูปสวยงามพ่อแม่พี่น้อง29 20 05นะคะ3ตัว3หาง209 259 509นะคะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกตัวเน้นตัวเจาะ52 09 59 3ตัวเน้นหางเดียว209เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ แล้วต่อไปเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของ ของ FC รามอินทราเนาะ ของ FC รามอินทราจับคู่ให้เฉียดมาก จับคู่ให้ 7997 ออก 69996 แล้วก็ 5995 ออก 69 เนาะ วันนี้ไปใหม่ตามใหม่นะคะ FC รามอินทราบอกว่าหลักสิบเอาไปใส่กับเลขมีที่มาได้เลยว่าซั่น หลักสิบว่าซั่นเพิ่นว่านี่จะเป็นหลักสิบปะนะ 5 6 7 เอาไปใส่กับเลขมีที่มาได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวงวดหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องงวดหน้าเนาะคันมาอีหลีเดี๋ยวมาดามจัดให้เนาะ FC จะได้ไม่งงเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของ FC รามอินทราวันนี้ FC รามอินทราให้มาสูตรเต็มค่ะสูตรเต็ม 2 4 2 3 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ FC รามอินทราเนาะค่ะถึงจะหลายหางแต่มีตัวเน้นตัวเจาะนะคะ แล้วก็เลขวินจะเป็นเลข2กับ3กับ4มาแน่ เพิ่นว่าล่างสูตรใหม่แล้วเนาะค่ะ5 6 7นี่มา ล่างสูตรใหม่อันนี้มาแน่ มาแน่นอนเพิ่นว่า2 3 4นี่มาแน่นอนว่าซั่น1ตัวถึง2ตัวเอาว่ากันไปพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะเน้นวงกลมให้ที่2 6 2 7 4 6นะคะแล้วก็47เด้อค่ะอันที่ขีดเส้นใต้เป็นตัวร่องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ FC รามอินทราเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณ FC รามอินทราเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่07ของปู่07ต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะปู่เน้นให้ด้วยนะวันนี้นะห้ามพลาดนะคะ ปู่มีตัวเน้นให้ด้วยค่ะปู่07ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ9 2ตัว8หาง80 81 82 83 90 91 92 93เน้นที่8รูดที่8 ตัวเน้นตัวเจาะ 80 81 82 83 นะคะอ้าวแคปหน้าจอรูดคือรอดนะคะ รูดคือรอดนะคะ วันนี้จะรูด 8 หรือรูด 9 ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาดูเลขธูปของมาดามเนาะเพราะว่า เอาไว้ทั้งหลังเพราะว่าสิบ่ได้ซ้ำกันกับ เจ็ดเซียนดังเนาะค่ะ เดี๋ยว YouTube สิจับผิดพ่อแม่พี่น้องอ่ะเรามาติดตามเลขธูปไปพร้อมๆกันเนาะว่าเป็นตัวไหนยังไงชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
เอาเรามาดูเลขธูปของมาดามที่จุดเมื่อเช้าเนาะลงให้ไปแล้ว7เซียนดังนะคะ แต่วันนี้จะเอามาฝากแฟนคลับทางช่อง8เซียนดัง เอาไว้เป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ935 จัดไปพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี คลิปนี้สวัสดี